ปัจจุบัน ความเชื่อและจิตวิญญาณแบบไทยกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก คุณทราบข้อเท็จจริงนี้หรือไม่ กล่าวกันว่าจำนวนผู้ที่หันมาสนใจ ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทและความเชื่อดั้งเดิมของไทยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในต่างประเทศ ที่น่าทึ่งคือ แม้แต่สื่อตะวันตกขนาดใหญ่ ยังเคยทำรายการพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ เหตุใดวิถีแห่งธรรมของไทยจึงสามารถดึงดูดผู้คนทั่วโลกได้ถึงเพียงนี้ วัดเป็นสิ่งที่คุ้นเคยสำหรับคนไทย หลายคนอาจเคยไปวัดในโอกาสสำคัญของชีวิต เช่น การไปทำบุญวันเกิด เข้าวัดในวันพระ หรือไปร่วมงานประเพณีต่างๆ อย่างไรก็ตาม หากถูกถามว่าแก่นแท้ของความเชื่อแบบไทยคืออะไร หลายคนอาจจะนิ่งอึ้งไป ไม่แน่ใจว่ามีผู้ก่อตั้งหรือไม่ มีคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง หรือจริงๆ แล้วนับถืออะไรกันแน่ อันที่จริง แม้แต่คนไทยเองก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในความซับซ้อนของความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างพุทธ พราหมณ์ และความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณดั้งเดิม แต่ในปัจจุบันความเชื่อนี้ได้ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามพรมแดน และกำลังเป็นที่จับตามองจากผู้คนทั่วโลกในครั้งนี้ เราจะมาแนะนำเสน่ห์ของความเชื่อแบบไทย และเหตุผลที่แพร่หลายไปทั่วโลก ผ่านประสบการณ์ของชาวต่างชาติคนหนึ่ง ตัวละครคนแรกคือโซเฟีย หญิงสาวที่หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา ก็เกิดความสนใจในวัฒนธรรมไทยอย่างแรงกล้า และได้มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เธอเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตในเมืองไทย มีเพื่อนฝูง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแต่ละวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาได้นำพา เธอให้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมดั้งเดิม และจิตวิญญาณของไทยอย่างลึกซึ้ง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ครั้งแรกของเธอในประเทศไทย ที่อเมริกา ปีใหม่เป็นเทศกาลใหญ่ มีการจัดปาร์ตี้อย่างยิ่งใหญ่ทั่วประเทศ มีการจุดดอกไม้ไฟ และผู้คนเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก ปีใหม่ของไทยจะเป็นอย่างไรนะ โซเฟียรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก แต่สิ่งที่รอเธออยู่นั้น เป็นประสบการณ์ที่น่าประหลาดใจเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนมุมมองชีวิตของเธออย่างรุนแรง เอาละเรามาลองมองเข้าไปในโลกอันเปี่ยมด้วยศรัทธาของไทยพร้อมกับโซเฟียกันดีกว่า ที่นั่นอาจมีบางสิ่งที่สำคัญที่เราหลงลืมไปซ่อนอยู่ก็ได้ นี่คือการเดินทางที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทย และจิตใจของคนไทยอย่างลึกซึ้ง หลังจากที่โซเฟียเริ่มต้นชีวิตในไทยได้ไม่กี่เดือน เธอเริ่มคุ้นเคยกับการเรียนในมหาวิทยาลัย ภาษาไทยของเธอก็ค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้เธอดีใจที่สุด คือการได้พบกับเพื่อนชาวไทย โดยเฉพาะกับมินตรา เด็กสาววัยเดียวกันที่เธอสนิทด้วยเป็นพิเศษ เมื่อโซเฟียมีปัญหา มินตราจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน การใช้ชีวิต หรือวัฒนธรรมไทย โซเฟียจะถามมินตราทุกเรื่องที่เธอไม่รู้ และมินตราก็ดูมีความสุขที่ได้เล่าเรื่องราวของไทยให้โซเฟียฟัง ทั้งสองคนจึงมักใช้เวลาร่วมกันระหว่างคาบเรียนหรือหลังเลิกเรียน ทั้งนั่งคุยกันที่คาเฟ่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย หรือไปเที่ยวตลาดน้ำในวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับโซเฟียแล้ว ชีวิตในไทยคือการค้นพบสิ่งใหม่ๆทุกวัน และมินตราก็เป็นเพื่อนที่ขาดไม่ได้ และเป็นไก่ที่น่าเชื่อถือ ซึ่งนำทางชีวิตในไทยของเธอ วันหนึ่ง มินตราได้เอ่ยชวนว่า นี่ โซเฟีย เรามาฉลองปีใหม่ด้วยกันไหม โซเฟียดีใจจนตัวลอย แน่นอน ปาร์ตี้ปีใหม่ต้องสนุกแน่ๆ ที่อเมริกา ปีใหม่เป็นเทศกาลใหญ่ มีทั้งการนับถอยหลัง ดอกไม้ไฟ และปาร์ตี้ทั่วเมือง ปีใหม่ของไทยจะเป็นแบบไหนกันนะ โซเฟียตื่นเต้นกับปีใหม่ครั้งแรก ที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับมินตรา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าวันปีใหม่จะใกล้เข้ามา แต่มินตราก็ไม่มีทีท่าว่าจะเตรียมจัดปาร์ตี้เลย โซเฟียเริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อย จึงถามมินตราว่า นี่ มินตรายังจำเรื่องปีใหม่ได้อยู่ไหม จำได้สิ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยล่ะ มินตราตอบด้วยรอยยิ้ม แต่ก็ไม่ยอมบอกแผนการที่ชัดเจน หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะ โซเฟียจึงตัดสินใจตั้งตารอ และแล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสิ้นปี ก็มาถึง โซเฟียไปที่บ้านของมินตราในช่วงเย็นตามที่นัดไว้ แต่ภายในบ้านกลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากปกติ ไม่มีของตกแต่ง สำหรับงานปาร์ตี้ ไม่มีอาหารเลิศหรู ไม่มีอะไรเตรียมไว้เลย ยินดีต้อนรับ โซเฟีย มื้อเย็นวันนี้เป็นข้าวต้มเครื่องร้อนๆนะ มินตราพูดพร้อมกับยื่นชามข้าวต้มให้ ข้าวต้มเป็นอาหารที่โซเฟียชอบ กลิ่นหอมของน้ำซุป ช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร แต่เธอก็รับมาด้วยความงุนงงว่า สำหรับอาหารค่ำวันปีใหม่ มันดูเรียบง่ายไปหน่อยไหมนะ หลังอาหารเย็น ทั้งสองคนดูโทรทัศน์ รายการพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งสนุกดี แต่ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่แตกต่าง มันแตกต่างจากบรรยากาศปีใหม่ที่คึกคักในอเมริกาอย่างสิ้นเชิง เมื่อเวลาผ่านไปจนถึง ยี่สิบสาม สามสิบ เนอ มินตราก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ ได้เวลาออกไปข้างนอกกันแล้ว เอ๊ะ ไปไหนเหรอ ไปวัดไง ไปสวดมนต์ข้ามปีกัน สวดมนต์ข้ามปี โซเฟียเอียงคอสงสัยกับคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน มินตราพาเธอไปยังวัดที่ไม่ใหญ่โตนักในละแวกนั้น ที่นั่นไม่มีแสงไฟประดับประดาที่สวยงาม ไม่มีเสียงดนตรีที่ดังครึกครื้น มีเพียงโบสถ์ที่ตั้งอยู่อย่างเงียบสงบท่ามกลางความมืด และมีผู้คนจำนวนมาก นั่งพนมืออย่างสงบอยู่เบื้องหน้า นานๆ ครั้งจะได้ยินเสียงพระสวดมนต์ดังกังวานออกมาอย่างพร้อมเพรียง นี่คือปีใหม่ของไทยหรอ โซเฟียถามมินตราด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ใช่แล้ว ที่เมืองไทย ในคืนวันสิ้นปี ผู้คนจะไปวัดเพื่อสวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคล พอถึงวันขึ้นปีใหม่ ก็จะไปทำบุญตักบาตรที่วัด เราเรียกสิ่งนี้ว่าการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยบุญกุศล มินตราตอบอย่างเป็นเรื่องปกติ แล้วการนับถอยหลังล่ะ ปาร์ตี้ล่ะ ดอกไม้ไฟล่ะ โซเฟียถามรัวๆการนับถอยหลัง อาจจะมีในเมืองใหญ่ๆนะ แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีหรอก ส่วนปาร์ตี้ก็อาจจะมีการทานอาหารมื้อพิเศษกับครอบครัว แต่ดอกไม้ไฟนะ ปกติจะจุดกันในงานเทศกาลใหญ่ๆมากกว่า มินตราตอบด้วยท่าทีที่ดูสงสัยเล็กน้อย โซเฟียรู้สึกเหมือนเจอวัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างแตกต่างจากปีใหม่ที่อเมริกา แม้จะไม่มีความหรูหรา แต่ก็มีบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและดูสงบเยือกเย็น ผู้คนต่างรอคอยการมาถึงของปีใหม่อย่างเงียบๆ แต่ก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจ ขณะที่นั่งรอเวลา มินตราได้เล่าถึงวิธีการฉลองปีใหม่ของไทยให้ฟัง ในวันสิ้นปี จะมีการทำความสะอาดบ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป และทำบุญอุทิศส่วนกุศล การสวดมนต์ข้ามปีเชื่อว่าจะช่วยชำระล้างจิตใจจากกิเลส หนึ่งร้อยแปด ประการ และในการไปทำบุญตักบาตรครั้งแรกของปี จะเป็นการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสวดอธิษฐานขอให้ปีใหม่ มีแต่ความสงบสุขและปลอดภัย โซเฟียค่อยๆ คุ้นเคยกับบรรยากาศปีใหม่ของไทยขณะที่ฟังเรื่องเล่าของมินตรา ในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาข้ามปี ทุกคนในวัดต่างพนมือและตั้งจิตอธิษฐานท่ามกลางเสียงสวดมนต์ เมื่อเธอพนมือและหลับตาลง เธอก็รู้สึกสงใจอย่างน่าประหลาด ความรู้สึกสดชื่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ มินตราปีนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะ หลังจากสวดมนต์เสร็จและเดินออกจากวัด ทั้งสองคนก็กล่าวทักทายปีใหม่กันด้วยรอยยิ้ม ในตอนนั้นเอง โซเฟียก็รู้สึกได้ว่าต่อจากนี้ไป เธอจะมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาและสถานที่ที่เรียกว่า วัด ของไทยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากการไปสวดมนต์ข้ามปีเป็นจุดเริ่มต้น โซเฟียเกิดความสนใจในวัดและความเชื่อของไทยอย่างมาก เธอเริ่มหาเวลาไปเยี่ยมชมวัดใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงพักระหว่างเรียนหรือในวันหยุด การได้เดินในบริเวณวัดที่เงียบสงบ พนมมือไหว้พระ และทำจิตใจให้สงบ กลายเป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่าสำหรับโซเฟีย วันหนึ่ง โซเฟียรวบรวมความกล้าเข้าไป พูดคุยกับเจ้าอาวาสที่กำลังดูแลความเรียบร้อยในวัดอยู่ เออ นมัสการค่ะ หลวงพ่อ หนูขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ เจ้าอาวาสยิ้มอย่างใจดีและตอบคำถามของโซเฟียอย่างละเอียด ท่านอธิบายว่าวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน และจิตใจของคนไทย ทั่วประเทศไทยมีวัดมากกว่า สี่สิบ ศูนย์ แห่ง ซึ่งเป็นจำนวนที่มากมายมหาศาล ความเชื่อของไทยนั้นมีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา แต่ก็ให้ความสำคัญกับการเคารพธรรมชาติและบรรพบุรุษ รวมถึงความรู้สึกขอบคุณ เมื่อได้ฟังคำอธิบายของท่าน โซเฟียก็ยิ่งสนใจในความเชื่อแบบไทยมากขึ้น ด้วยความที่อยากรู้มากขึ้น โซเฟียจึงไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนา และคติชนวิทยาของไทย ที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย เธอได้เรียนรู้ว่าความเชื่อไทยไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวเหมือนศาสนาอื่น มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณสถิตอยู่ในทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติ และยังเคารพบรรพบุรุษในฐานะผู้คุ้มครองอีกด้วย โลกแห่งความเชื่อของไทยนั้นแตกต่างจากศาสนาที่เธอเคยสัมผัสมาอย่างสิ้นเชิง โซเฟียค่อยๆหลงใหลในความลึกซึ้งของวิถีแห่งธรรมแบบไทยมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นโซเฟียก็เริ่มค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และที่นั่นเองที่เธอได้ค้นพบความจริงอันน่าทึ่ง นั่นคือจำนวนผู้ที่หันมาปฏิบัติธรรม และสนใจในความเชื่อแบบไทยกำลังเพิ่มขึ้นทั่วโลก ความเชื่อแบบไทยไม่ใช่แค่สำหรับคนไทยหรอกหรอ การค้นหาคำตอบครั้งใหม่ของโซเฟียได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โซเฟียได้เรียนรู้ความจริงที่น่าประหลาดใจขณะที่เธอหลงใหลและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อของไทย นั่นคือความเชื่อนี้ไม่ได้แพร่หลายอยู่แค่ในไทยเท่านั้น แต่กำลังขยายตัวไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่ปีมานี้ จำนวนผู้ที่สนใจในพระพุทธศาสนาแบบไทย ในต่างประเทศกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้มีอะไรอยู่ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ เราขอแนะนำให้รู้จักกับบุคคลอีกท่านหนึ่ง นั่นคือพระพอล พระชาวดัตช์จากศูนย์ ปฏิบัติธรรมในเนเธอร์แลนด์ พระพอลบริหารศูนย์ ปฏิบัติธรรมชื่อว่าธรรมสถานแห่งแสงสว่าง ในกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ท่านเป็นผู้บุกเบิกในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแบบไทยในยุโรป ภายนอกศูนย์ ดูเหมือนบ้านทั่วไปในเนเธอร์แลนด์ แต่เมื่อก้าวเข้าไปข้างใน จะพบกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและเนเธอร์แลนด์ ที่นี่พระพรนำปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ทุกวันและถ่ายทอดจิตวิญญาณของธรรมมาให้กับผู้คนในชุมชน ไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้น แต่ยังมีชาวดัตช์ท้องถิ่นมาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากอีกด้วย ที่นี่ยังมีเครื่องรางและวัตถุมงคลจัดเตรียมไว้ ทำให้มีบรรยากาศที่ไม่แตกต่างจากวัดในประเทศไทย ทำไมพระพอถึงได้มานับถือศาสนาพุทธ และกลายเป็นพระภิกษุ หากยืมคำพูดของท่านมา ก็คือมันเป็นการพบเจอแห่งโชคชะตา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า พระพรได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปการฝึกสมาธิที่จัดขึ้นในประเทศไทย และที่นั่นเองที่ท่านได้สัมผัสกับพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นท่านยังเป็นนักศึกษาเอกการละคร และกล่าวว่าความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยของท่านมีจำกัดอยู่แค่เรื่องอาหารไทยและมวยไทยเท่านั้น พระพรเติบโตขึ้นมาในครอบครัวคาทอลิกที่เคร่งศาสนา แต่เมื่ออายุราว สิบแปด ปี ท่านเริ่มครุ่นคิดถึงคำถามพื้นฐานของชีวิต เช่น ความหมายของชีวิตคืออะไร ความดีและความชั่วคืออะไร ท่านรู้สึกว่าคำสอนของศาสนาคริสต์เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถให้คำตอบที่น่าพอใจได้ และต้องการค้นหาความจริงในมุมมองที่กว้างขึ้น ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังมีความคิดเช่นนี้นี่เอง ที่ท่านได้พบกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านตกตะลึงกับคำสอนที่ว่าปัญญาจะมองเห็นได้ผ่านประสบการณ์ และการลงมือปฏิบัติ คำตอบไม่ได้อยู่ในตำรา แต่เป็นสิ่งที่สามารถได้รับมา ก็ต่อเมื่อได้สัมผัสด้วยตนเองเท่านั้น ในเวิร์กช็อปนั้น ท่านได้เรียนรู้จิตวิญญาณของธรรมผ่านการปฏิบัติ หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การเดินจงกรม ไปจนถึงการฝึกสมา และกำหนดลมหายใจ พระพรตัดสินใจที่จะศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังในประเทศไทย ท่านได้รับการแนะนำจากพระอาจารย์ในเวิร์กช็อปให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสาน และในปี ห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุชาวต่างชาติ เดิมทีท่านสามารถเลือกที่จะอยู่ในไทยและดำเนินชีวิตในฐานะพระต่อไปได้ แต่หลวงพ่อซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านได้บอกกับท่านว่า คุณพอล คุณจงกลับไปที่เนเธอร์แลนด์และเผยแผ่ธรรมะในยุโรปเถิด ท่านทำตามคำพูดของอาจารย์ และเดินทางกลับมายังเนเธอร์แลนด์ เพื่อเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมในกรุงอัมสเตอร์ดัม นับตั้งแต่นั้นมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีที่พระพอลได้อุทิศตนเพื่อการเผยแผ่ธรรมะในยุโรป นอกจากจะประกอบพิธีกรรมต่างๆ สำหรับชาวไทยแล้ว ท่านยังได้อธิบายคำสอน และถ่ายทอดจิตวิญญาณของธรรมะให้กับคนในท้องถิ่นอีกด้วย บางครั้งก็มีการไปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตามคำร้องขอของบริษัทต่างๆ ทำให้ท่านต้องเดินทางไปทั่วยุโรป ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ท่านได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่ศูนย์ ซึ่งเป็นโอกาสอันล้ำค่าที่จะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมปีใหม่ของไทย เช่น พิธีประพรมน้ำมนต์ และการเสี่ยงเซียมซี พระพอโลกกล่าวว่า คนยุคใหม่ในปัจจุบันขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน และความรู้สึกขอบคุณต่อธรรมชาติ แต่ผมก็ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายเลย ผมเชื่อว่าธรรมะมีศักยภาพที่จะเป็นสะพานเชื่อมผู้คนที่มีศาสนา และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันได้ ในคลาสปฏิบัติธรรมของท่าน มีผู้คนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากทุกสัปดาห์ มีคนหนุ่มสาวที่ดูภาพยนตร์ไทยที่มีฉากเกี่ยวกับวัดวาอาราม แล้วเกิดความสนใจในพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ พระพรเล่าด้วยรอยยิ้ม แล้วโดยพื้นฐานแล้ว ความเชื่อแบบไทยเป็นอย่างไรกันแน่ ความเชื่อไทยไม่มีคัมภีร์หรือหลักคำสอนที่ตายตัวเหมือนคัมภีร์ไบเบิล หรือคัมภีร์กุรอาน และไม่มีศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาในแง่ของความเชื่อดั้งเดิม มันเป็นความเชื่อพื้นเมืองที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในวิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแกนหลัก และผสมผสานกับความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ และศาสนาพราหมณ์ แนวคิดพื้นฐานที่สุดคือความเชื่อใน จิตวิญญาณที่สถิตอยู่ทุกหนแห่ง กล่าวคือ ในความเชื่อดั้งเดิมของไทย เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณสถิตอยู่ในทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ภูเขา แม่น้ำ แผ่นดิน ทั้งสิ่งที่มองเห็น และมองไม่เห็น ทุกสิ่งล้วนมี เจ้าที่เจ้าทาง หรือรุกขเทวดา สถิตอยู่ และคอยปกป้องคุ้มครองเรา นี่เป็นแนวคิดที่เรียกว่า คติถือวิญญาณ ซึ่งพบได้ในวัฒนธรรมดั้งเดิมทั่วโลก ในความเชื่อไทยมีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายรูปแบบ เช่น เทพเจ้าผู้ประทานพรจากธรรมชาติ ผีบ้านผีเรือนที่คุ้มครองบ้าน และยังเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จะกลายเป็นดวงวิญญาณที่คอยปกป้องลูกหลาน ธรรมเนียมการให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษของคนไทย ก็มีรากฐานมาจากแนวคิดนี้เอง ในขณะเดียวกัน พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทก็เป็นศูนย์กลางของวิถีชีวิต โดยมีพระมหากษัตรีทรงเป็นองค์อัครศาสตร์หนูบธรรมภักดิ์พระราชพิธีสำคัญของราชวงศ์ก็ยังคงจัดขึ้นตามแบบแผนที่ผสมผสานระหว่างพุทธและพราหมณ์ และสถาบันพระมหากษัตรีก็ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทย จิตวิญญาณของความเชื่อไทยได้แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างเช่น ก่อนรับประทานอาหารจะมีการไหว้เพื่อระลึกถึงคุณของข้าวปลาอาหารและชาวนา หรือเมื่อกลับถึงบ้านหรือออกจากบ้าน ก็จะไหว้พระในบ้าน หรือศาลพระภูมิเพื่อขอพรให้คุ้มครอง ด้วยวิธีนี้ คนไทยได้ปฏิบัติตามจิตวิญญาณของความเชื่อไทยในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้ตัว ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ภาพยนตร์และละครไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลก อันที่จริงแล้ว ในผลงานเหล่านี้ก็มีองค์ประกอบของความเชื่อไทยปรากฏอยู่มากมาย ตัวอย่างเช่น ในภาพยนตร์เรื่อง นางนาค ได้นำเสนอความเชื่อเรื่องวิญญาณ และความผูกพันหลังความตาย และในละครพื้นบ้านหลายเรื่อง ก็มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ปรากฏตัวและมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ผลงานเหล่านี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงมุมมองทางจิตวิญญาณของไทย ในมุมมองที่ทันสมัย ทั้งในวัฒนธรรมดั้งเดิม และวัฒนธรรมป๊อปสมัยใหม่ของไทย จิตวิญญาณของความเชื่อไทยได้ไหล เวียนสืบต่อกันมาอย่างไม่ขาดสาย สิ่งนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่คนไทยได้หล่อหลอมขึ้นมาในประวัติศาสตร์อันยาวนาน และบัดนี้สมบัตินั้นได้ข้ามพรมแดนและเริ่มดึงดูดผู้คนทั่วโลกแล้ว คำสอนของพุทธศาสนาและความเชื่อไทย อาจให้คำใบ้ในการแก้ไขปัญหานานาประการที่สังคมยุคใหม่กำลังเผชิญอยู่ เช่น การทำลายสิ่งแวดล้อม ความยากจน และความขัดแย้ง การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ความเมตตาต่อผู้อื่น และความรู้สึกขอบคุณ ค่านิยมที่ความเชื่อไทยให้ความสำคัญเหล่านี้ น่าจะมีความสำคัญมาก ยิ่งขึ้นในยุคสมัยต่อไป แล้วทำไมความเชื่อแบบไทยถึงสามารถดึงดูดผู้คนในต่างประเทศได้ถึงขนาดนี้ เพื่อค้นหาเหตุผลนั้น เรามาลองพิจารณาจากสองแง่มุม คือความเป็นเอกลักษณ์ และความเป็นสากล ประการแรกเกี่ยวกับความเป็นเอกลักษณ์สัน อย่างที่เราได้เห็นมา ความเชื่อไทยมีลักษณะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนศาสนาอื่น เช่น การผสมผสานอย่างกลมกลืนระหว่างพุทธ พราหมณ์ และความเชื่อเรื่องผี การบูชาธรรมชาติ และบรรพบุรุษ และการไม่มองโลกแบบทวิภาคของความดี และความชั่วอย่างสุดโต่ง และที่สำคัญที่สุด คือความเชื่อที่เปิดกว้าง คุณอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่า แค่ไปวัดแล้วพนมมือไว้ ใครๆก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ ในแง่หนึ่ง นี่คือความจริง พระพุทธศาสนาไม่มีพิธีกรรมการเข้าศาสนาที่ซับซ้อน เพียงแค่ไปเยือนวัด และสวดอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่นั้นคุณก็ได้ปฏิบัติในวิถีแห่งธรรมแล้ว ความใจกว้างและความโอบอ้อมอารี อย่างไม่น่าเชื่อนี้เอง คือเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และความใจกว้างนี้ยังเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงทัศนคติทางศาสนาของคนไทย และวัฒนธรรมไทยโดยรวมอีกด้วย ในไทยมีวัฒนธรรมทางศาสนาที่เป็นเอกลักษณ์ที่สามารถบูชาทั้งพระพุทธรูป เทพเจ้าฮินดู และเจ้าที่เจ้าทางได้ในสถานที่เดียวกัน ทัศนคติทางศาสนาของคนไทยที่ยอมรับ และอยู่ร่วมกับความเชื่อที่แตกต่างกันได้อย่างยืดหยุ่นนี้ มักจะสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติ ทำไมเทพเจ้ากับพระพุทธเจ้าถึงอยู่ด้วยกันได้ล่ะ แต่สำหรับคนไทยแล้ว นี่เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างยิ่ง และความใจกว้างนี้เอง จิตใจที่ยอมรับความหลากหลายนี้เอง คือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ทำให้วิถีแห่งธรรมของไทย มีความเป็นสากล และได้รับการยอมรับไปทั่วโลก สังคมยุคใหม่กำลังก้าวสู่ยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งวัฒนธรรมและค่านิยมที่หลากหลายได้เข้ามาเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อน ในสถานการณ์เช่นนี้ แนวคิดที่ยึดมั่นในค่านิยมเพียงหนึ่งเดียว และปฏิเสธผู้อื่นนั้น ก็คงต้องกล่าวได้ว่าล้าสมัยไปแล้ว ความเชื่อแบบไทยสอน ให้เราเห็นถึงความสำคัญของการยอมรับความหลากหลาย และการอยู่ร่วมกัน การเคารพธรรมชาติ เคารพบรรพบุรุษ และขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ได้นำเสนอค่านิยมที่เรียบง่าย และเป็นสากลเหล่านี้ให้แก่เรา และค่านิยมนั้นก็ได้ข้ามพรมแดน ข้ามวัฒนธรรม และเริ่มส่งเสียงก้องกังวานในหัวใจของผู้คนทั่วโลก ความเชื่อแบบไทยคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่ศาสนา มันคือวิถีชีวิตของคนไทย ความมีน้ำใจ ความอ่อนน้อม และรอยยิ้มของคนไทย สิ่งเหล่านี้ล้วนได้รับการประเมินค่าอย่างสูงทั่วโลก แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน คำสอนของพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ อันยาวนานของคนไทยที่ใช้ชีวิตร่วมกับความเชื่อเหล่านี้ได้ หล่อหลอมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา จิตวิญญาณแห่งธรรมะที่คนไทยยึดถือมาตั้งแต่โบราณนั้น มีอยู่ในหัวใจของเราทุกคนอย่างแน่นอน ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน เช่น การเงี่ยหูฟังเสียงหัวใจนั้น การขอบคุณธรรมชาติ การขอบคุณผู้คนรอบข้าง และการขอบคุณตัวเองดูไหม ธรรมะอยู่ในหัวใจของเราทุกคน และหัวใจนั้นก็เชื่อมโยงกับโลกใบนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวนี้จะช่วยถ่ายทอดเสน่ห์ของความเชื่อ และจิตวิญญาณแบบไทยให้แก่ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่อ่านจนจบครับ หากไม่เป็นการรบกวน โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ได้เลยครับ